สวย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุขุสุขคนนะจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในสวนยางคือเก่า ยังบ่ได้พากัน เก็บยางอยู่พี่ ยัง มื้อนี้ว่าสิว่าเก็บเห็ดมาเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิเป็นเห็ดหยัง อืม เดี๋ยวรอไอ้พงมา ถือเกาะถือกล้องให้ก่อนเนาะจ้ะ ไอ้พงมาถ่ายให้ก่อน
สวัสดีครับ
มามาเบิ่งไอ้ นี่ดีใช่ของอ้าวเหยียบแล้วนี้ เออ
เหยียบหรือว่าเด็กน้อยมันย่างเหยียบ
เห็ด เห็ด เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดที่มี มีอหยังวะ
โอ้ยเด็กน้อยมันย่างเหยียบน้ำมัน
เห็ดที่มีขนาดเล็ก ที่สุด เห็ดปวกที่มีขนาดเล็กที่สุด แต่อร่อย มา ดี
พี่ก็งาม
ว้าว
โอ้จนเหลี่ยมเนาะพี่น้อง
ขาวอยู่
ขาวักลายจนเหลี่ยม
วันนี้กินเห็ดในสวน
เบิ่งเสียมันพี่น้องอยู่ใกล้ๆเงาครับ
ก็เด็ดขาวไว้พร้อมนะจ๊ะ เห็นว่าดอกเล็กๆอย่างนี้นะกินแซ่บจะเด้อ จะ
งามครับ
ทำหมกก็ได้ แกงก็ได้ แกงสดน้ำก็ได้จ้ะ ก็สงสัยสิไปแกงสดน้ำนั่นแหละ ก็สิไปแกงสดน้ำป้านี่
เออเห็ดในตู้เฮากันยังไงน้องแกงใส่เห็ดเป็นไงโอ้ยเห็ดดอกไงน้องเฮานะ
อืม
ที่คุณต้มใส่ตู้เป็นแต่แกงใส่บ่ หรือคุณสิแกงแต่ อันนี้บ่
จะแกงจะเห็ดปวกนั่นแหละ
งามครับ อันนี้ฝนมันบ่ได้ถือมันได้พี่น้องตรงใส่มันจะขึ้นเมื่อคืนนี้ สะอ่อนเสียมันพี่น้อง เสียมันอยู่ใกล้กับเงาครับนะ
เดี๋ยวไก่ก็มาสะ เดี๋ยวไก่ก็มาเคี่ยไก่หลาย มาหากิน แมงกินหยังอยู่ในสวน
ปีนี้นะ เห็ดปวกจิกส่วนผมท่านได้ออกอยู่พี่น้อง สุเทียนะออกคุปีเนาะน้อง
จ้า
ออกหมูใหญ่อยู่ได้พี่น้อง แกงใหญ่อยู่แต่ปีนี้ท่านไม่เห็นออก
เก็บไปพร้อมเด็ดขาไปพร้อมนะจ๊ะ เวลา นั้นจังบ่เสียเวลาไปนั่งเด็ดเพราะว่าเพิ่นเด็ดง่ายๆอีกอย่างก็สิได้ทิมเสื้อไว้ตรงนี้อีก พาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้า เดี๋ยวลายอยู่ดิ
น้องอีกหมู่หนึ่งนะปุ่นครับ เห็นไหมพี่น้องปุ่นอีกหมู่หนึ่ง เลี้ยวง่ายสาวก้อยบ่ ขาวงามขนาดเนาะพี่น้องจนเหลี่ยมหัวตา จนเหลี่ยมเด้เดี๋ยวนี้นะ แล้วไปน้องเหลี่ยวพอดีพี่น้อง
โอเคเสร็จแล้ว
พี่มาหมูนี่เลย ดอกไงก็นี่จักหน่อยเนี่ยก็จะเก็บง่ายเนาะน้องเนาะ
จ้านี่ยังดอกน้อยอยู่เนาะ
นั่นก็เลี้ยวแล้วพี่น้องสาวก้อยง่ายกองง่ายหมูเนาะบ่มันกอง ง่ายกองมาพี่ครับบัดนี้
อืมยุง
ยุงหลายพอท้ายากันยุงเว้ย
เบิ่งดอก งามขนาด เบิ่งดีไอ เป็นเทียนค่ะขนาด สวย
อยากเปลี่ยนให้เป็นเห็ดปวกจิกเด้เนาะ
<laughs> แซ่บคือกันเห็ดอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นสีดอกน้อยซื่อๆเห็ดปวกไก่น้อยบ้านก้อยอื่น อืม โอ้ขาเพิ่นยาวอยู่ได้จุ่ม รู้บ่ไง
อืมพี่น้อง
ตาจะอ่อนบ่ น่า
พี่น้อง
ไม่เจออีกแล้วหมู่นึง หมู่นี้กำลังขึ้น
พวกครับอีก
เป็นเทียนเลย
อันหนึ่ง สาวก้อยเปิดไว้ กำลังที่บาน
อยู่ไกลกันอยู่เลยนี่
ห่าง
นับเป็นหมู่อีกหมู่นึงเลยเนาะ สวยงามมาก เด็ดไป
ขาวจูนพูน
อันนี้ก็รอให้แต่เพิ่นบานหันแล้วเนาะ แต่แกเก็บซ้ำนี้แล้วพอดีงามจ้ะ สวยแล้วเก็บแบบนี้ ว้า
ขาม
ขายาวขนาด อืม งามงามงาม ป่ะ สวย ฟังเสียง
อวบแห้ง ขามันไง เสียงดึงหักนี่เปาะเปาะ ปวน
มาเด้อมาพี่เด้อ มาพี่เด้อมาพี่เด้อ นี่
คือมันหมุนอยู่ในแท้ อันนี้ก็งามพี่น้อง เป็นเทียนอยู่เลยเนาะ
จ้า เทียน ขึ้นใหม่ๆ ขายาวคือกันเลย ขายาวอวบเหมือนกันเลย ได้กับข้าวอีกแล้ววันนี้ โอ้ยุงกันหลายแท้ๆ
อืมพี่น้อง พ่อหมูสามครับ ไก่ก็เคลียร์ล้มแล้วพี่น้อง โอ้สาวก้อยเก็บอยู่บน
คุณน้ำอัง
โอ้ หมูหนึ่งครับ นี่ โอ้สาวก้อยเก็บอยู่ สาวก้อย โอ้ยหนึ่งหมูหนึ่งหมู
เจอหมูที่สาม
หลายเติบพอได้ได้เติมกันเนาะเนาะ
โอ้ จ้า หมูนี่แห้งงามขา
ขาสูงบ่
ขาสูง
เดี๋ยวพี่น้องมึงรู้ขาสูงปานใด อ้วน อันนี้ขาสูงก็ตัวเก่าเนาะน้องเนาะ
จ้า
เก็บง่ายกว่าเก่าบ่เนาะ
ง่ายเพราะว่ามันสูง
ขามันสูงมันบ่ อันนั้นเมือเนาะ โจ้เออจับง่าย
แกงเห็ดปวกไก่น้อยวันนี้
ขามัน โอ้
แกงสดน้ำฮ้อนๆเลย
ตัวใหญ่เตืออยู่เด้อ
จ้า แกงใส่ผักใส่ ผักมะระขี้นกขมขม ขมอำลำอำลำนะ
ขาเงาสาวก้อยเก็บไว้อยู่ดอกตัวนี้ ไอ้หมูแรกขามันเหี่ยน
ตัวนี้ขายาว ดอกสวยๆเลย โอ้
พี่น้อง
ยแต่สะออนค่ะออนซอนออนซอนป้า เบิ่ง
โอ้นะขามันนะ เอาเทียบนิ้วโป้คุณเบิ่งด้วยน้องยาวปานใด โอ้ยาวกว่านิ้วโป้สาวก้อย อันนี้ละเก็บง่าย
ใครอยากเคลียร์ดอกมันลุ้ม ตาสะอ่อนบ่พี่น้อง เห็ดอยู่ในสวนเราเอง มื้อนี้มานมานได้สามหมู่เลย ปกติสิเห็นเทอละหมู่นะเนาะ
อืม
บ่เห็นหลายปานนี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้เกิดหลายดีเว้ย เบิ่งเพิ่นซิ่งใบยางขึ้น เอาใบยางออกก่อน อืม งามคักเนาะไอ้เนาะ
อืม ตายแล้วจุ่มนี้ก็งามพี่น้อง ดึงใบยางออกบ่ได้ครับมันแทงสอดใบยางเลย เบิ่งงามมาพี่น้อง สวยจัดจัด
สวยมาก มาเห็นตอนเพิ่นตูมพอดี
กันบานนี่ที่บดเปียเครื่องตะกร้ามตีเนาะ มันมันหลายน้ำดอกบานเนาะอันนี้มันละบ่ทันได้บานมันละเป็นเข็มอยู่
ปานเฮ็ดเข็มหน่อยนะ
ตอนนี้มันคือเข็มหมุดเออเนาะน้องเนาะมันกำลังคือเข็มหมุดนะ ดอกมันก็เป็นหมุดนะเป็นหัวหมุด หลายเติบอยู่พี่น้องเอาไปหมกเด้อครับ สาวก้อยสิแกงบ่
จ้า มื้อนั้นมุกมื้อนั้นมุกเฮ็ดแข้งละเด้ นี่ก็สิแกง เมื่อวานนี้กินมุกปลาซิวแน่เลย แกงสดน้ำฮ้อนๆมื้อนี้
เมื่อวานนี้กินผมก็ออมหอย แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้สมอยากอยู่
ก็สิ แกงสดน้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ น้ำพอเจาะไอ้นะ น้ำกุลิกุลิ
จุ่มสุดท้าย
ว้าว
จะได้ลาพี่น้องแล้วเด้อครับบ้านนี้สาวก้อย จะได้ไปเก็บยางแล้ว ว่ามันสายคักแล้วบ่น้อง
<laughs>
เก็บเห็ดพาสาวก้อยแนวมาให้พี่น้องเบิ่ง
อ่า
โอ้หนาวหลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาได้ตั้งเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง พี
เบาๆแล้วโอ้ยหล่นมือเลยพี่น้องก็
่ ได้ตั้งเยอะ
เอาสาวก้อยเอาใบไม้ปกเสียเห็ดไว้เนี่ย
เอามาจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็กสิลาไปก่อนนะจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ